แม่มดน้อย 25 ธันวาคม 2567 ข่าวแรกนะคะ i2 พร้อมสู้คดี i2 แจ้งถูกหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง ฟ้องร้องคดีแพ่ง ถ้าแพ้คดีเจอค่าเสียหายราว 80.20 ล้านบาท พร้อมต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย ข่าวต่อไป Success More Being จะกี่ฟลอร์ วันนี้ฟลอร์ที่ 3 สำหรับหุ้น Success More Being หรือ SCM แม่มดน้อย เห็นแรงขายถล่มทลายออกมาแบบนี้ คิดในใจจะกี่ฟลอร์ถึงจะจบรอบนี้ 3 หุ้นใหญ่ อย่างสิทธวี เกียรติชวนันท์ นพกฤษณิธิเลิศวิจิตร และสมพงษ์ สินสมบูรณ์ ต้องแก้ไขสถานการณ์อย่างรีบด่วนค่ะข่าวต่อไป TQM อัลฟา โค้งสุดท้ายปีนี้โตตามเป้า ดร.ณภัสนันท์ พรรณิภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM อัลฟา ยังมั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของบริษัท ทั้งฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง และผลการดำเนินงานที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 นี้จะสามารถเติบโตตามเป้าได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นช่วง High Season ของ TQM โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com